รักสุขงอม 10 ปี แดนวรเวช ขอแต่งงานแล้ว คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีแล้วสำหรับคู่รักแดนวรเวช และแพตตี้ อังสุมาลิน ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้คบหาดูใจกันมานานมากๆ แต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดี จนช่วงหนึ่งตกเป็นประเด็นข่าวเมาท์ว่าเลิกกัน แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวลือเพราะเขายังรักกันดี เพราะตารางที่แสนยุ่งทำให้เจอกันน้อยลงบ้าง แต่ก็ยังคงเติมหวานให้กันสม่ำเสมอ ล่าสุดก็ต้องแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงคนใหม่ของวงการ เมื่อวันนี้พี่แดนได้สวมแหวนขอสาวแพตตี้แต่งงานแล้วเรียบร้อย โดยทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีผ่านสื่อโซเชียลว่า
หนุ่มแดน แค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็เพียงพอแล้วหัวใจ You're my one my only my last สาวแพตตี้ได้โพสต์ว่าถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ย #แต่งค่ะ งานนี้มีเพื่อนๆคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่เข้ามาร่วมยินดีด้วยอย่างมากมาย ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ